คำเหล่านี้หลาย ๆ คนอาจจะอ่านออกเสียงผิดหรือสับสนอยู่ เดี๋ยว episode นี้ครับ เราจะมาดูกันว่าคำเหล่านี้ออกเสียงยังไงกันบ้าง
Check it out.
สวัสดีครับอาจารย์ชิคนะครับ
สวัสดีครับ อาจารย์แพทริกครับ
มีคำภาษาอังกฤษหลาย ๆคำนะครับ ที่หลาย ๆ คนเนี่ยมักจะจำสับสนกัน แล้วก็อ่านออกเสียงไม่ถูกต้อง จะมีคำว่าอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ อาจารย์แพทริกครับ มันมีคำอยู่คู่หนึ่งที่คนหลายคนเนี่ยชอบจำสับสนกันนะครับ
อืม
ก็คือคำนี้สะกดด้วย suit
อืม
กับ suite
อ่า
มันต่างกันยังไงครับ
Suit.
คำที่หนึ่งนะครับ suit นะครับคำนี้ก็จะแปลว่าเสื้อสูทนั่นเอง
And sweet.
คำที่สองที่ลงท้ายด้วยตัว e นะครับ ตรงนี้จะแปลว่าห้องสวีทคำถัดไปครับอาจารย์แพทริกก็คือคำว่าของหวานนั่นเอง
Dessert.
คำนี้นะครับมีตัว s 2 ตัวนะครับ ซึ่งหลาย ๆ คนจะจำสับสนอีกคำหนึ่งที่แปลว่าทะเลทราย
Desert.
ดังนั้นนะครับถ้ามี s 2 ตัวนะครับ เราจะอ่านว่า
Dessert.
แต่ถ้ามีแค่ตัวเดียวที่แปลว่าทะเลทรายจะอ่านว่า
Desert.
คำที่3นะครับอาจารย์แพทริกก็คือคำที่หลายคนเนี่ยใช้ผิดกันมากเพราะว่าแค่สะกดผิดตัวเดียวเนี่ยก็คือความหมายเปลี่ยนเลยนะครับ นั่นก็คือคำที่แปลว่าข้อความนั่นเองครับ
Message.
คำนี้นะครับสะกดด้วยตัว e แต่ถ้าเกิดเป็นอีกคำหนึ่งเราสะกดด้วยตัว a นะครับคำนั้นจะแปลว่าการนวดนั่นเอง ซึ่งในภาษาอังกฤษเราจะอ่านว่า
Massage.
คำสุดท้ายครับอาจารย์แพทริกก็คือเสื้อผ้าที่เราใส่อยู่นั่นเองครับคำนี้สะกดว่า clothes นะครับคำนี้เราอ่านเป็นภาษาอังกฤษว่าไงครับ
Clothes. Clothes.
ซึ่งอย่าจำสับสนกับอีกคำหนึ่งนะครับ อีกคำหนึ่งคือคำว่าเศษผ้าชิ้นเล็กๆนะครับคำนี้จะไม่มีตัว e นะครับ ซึ่งในภาษาอังกฤษเราจะอ่านว่า
Cloths. Cloths.
วันนี้เราเรียนคำศัพท์ไปเยอะมากเลยใช่ไหมครับอาจารย์แพทริก
ใช่เยอะมาก 8คำ
กี่คำ ตั้ง 8 คำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมเอาคำเหล่านี้ไปใช้และอ่านออกเสียงให้ถูกต้องด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ArtsEngAbac ด้วยนะครับ และถ้าอยากจะรู้รอบด้าน รู้กว้าง รู้จริง อย่าลืม ArtsEngAbac ครับ